ครับได้
วันนี้เราจะมาเป็น scientist กัน
ใช่
แอนติ
ตอนนี้ B4Family Channel วิชาวิทยาศาสตร์
เย
เย้
้
วันนี้เราจะมาทำเรซินกันใช่ไหม
ใช่แล้ว ซึ่งอุปกรณ์เราจะมีอะไรบ้าง
เรซิน
เอาเครื่องมานี่สิ
อ่ะ
อันนี้คือน้ำยาเรซิน
อันนี้ ใช่
น้ำยาเรซิน
ทุกคนนะคะอันนี้คือคำเตือนถ้าทุกคนนะแบบไม่ใส่ถุงมืออาจจะแข็งที่มือเราได้แล้วอาจจะเกิดอันตรายได้เนาะเพราะว่าเรซินเนี่ยมันมีสารเคมีเยอะนะที่จะ
ใช่
สามารถแข็งตัวได้มันมีสารเคมีเยอะมากทุกคนระวังด้วยนะต้องใส่ถุงมืออย่างนี้นะ
นักวิทยาศาสตร์ตัวจริง นี่ แล้วเรซินอ่ะมันจะมี2ชนิดก็คือชนิด
ใช่
A กับชนิด B
โอ
เด็
้
กๆไม่ควรทำเองเด็กๆไม่ควรทำเองถ้าไม่มีผู้ปกครองดูแลนะครับ
โอเค งั้นเริ่มเลยนะ ก็เราจะเทชนิด
ใช่
A อะลงไปก่อน ซึ่งมันจะเยอะกว่า B แล้วขั้นตอนนี้เราต้องใส่สีแล้ว
ใช่สาร
วิวอยากใส่
อืม
เคมี
สีอะไรบ้าง
มีตอนนี้เรามีแม่สีครบนะฮะ
เจ๊ขอใส่สีม่วงนะ
ได้เนาะ
เจ๊ก็จะต้องผสมน้ำเงินกับแดง
น้องขอใช้น้ำเงินเลยเพราะน้องชอบสีน้ำเงิน
มันจุ่มได้อ๋อ มันน่าจะหยด <gasps> มันไม่ควรใช้อันนี้ มันควรจะใช้อันตัวดูดสีนะครับ
ใช่
โอ้
แล้วก็อันนี้เป็นตัวหนีบแล้วก็ตัวที่ดูด
อ้าว
เหมือนกันนะครับ
What the hell ทำไมมันไม่ออก
มันไม่หยุดอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวดูดเหมือนกันแต่จะเป็นตัวดูดแบบเด็กนะ
อืม
อันนี้เราจะทำการใส่เรซินเข้าไปนะอันนี้มันบังอ่ะ
ใส่สี อ๋อเหรอ
มันบังกล้อง
อันนี้เราจะใส่สีลงไป
ใช่อันนี้เราจะใส่สีตัวไป ลงไปนะ
ฉันว่าสีมันแข็งอะ
ทำไมสีมันไม่ลง
นั่นแหละสิ
แล้วก็
เอาสีผสมน้ำหน่อยไหม
พอเราใส่ลงไปนะทุกคนแบบนี้ กล้องเห็น
นี่
เราใส่ลงไปแล้วนะทุกคน
ไม่เห็น ไม่เห็น
คือเอาเดี๋ยวเอากล้องมาใกล้ๆไหม
ให้พี่เกดเป็นตากล้องได้ไหม
เออชูบได้เลย
นี่นะทุกเดี๋ยวให้ทำอย่างนี้ดีกว่าอัน
อันนี้เราใส่สีเข้าไปแล้วนะคะ แล้วเราก็คน
ใช่
เห็นไหมว่ามันขุ่นขึ้น คือจะทำเป็นสีม่วงนะคะ
อืม
เพราะว่าสารเคมีนั่นเองนะ
ใช่ คือเราใช้สีน้ำ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ใช่
อี
เดี๋ยวน่าจะถ่ายรูปให้ดูแล้วก็เดี๋ยวไว้บน จอนะนี่ตรงนี้ตรงนี้
นี่เรายังไม่ได้ไปเด็ดดอกไม้เลยนะ เราสามารถตกแต่งแบบว่าเอาดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยมาใส่ได้
เดี๋ยวไปเด็ดมาให้เหรอ เดี๋ยวไปเด็ดมาให้
โอเค
กี่อันฮะ
โอเคตามมา
ตามน้องไป เอาแล้วแต่เอาดอกไม้ให้เจ๊ด้วย
เราจะไปเอาดอกไม้สองชนิดที่เรามีในบ้านนะทุกคนแต่ไม่รู้อีกชนิดหนึ่งจะออกดอกยัง นี่นะคนตอนแรกน่ะจะเป็นต้นนี้นะแต่ว่ามันยังไม่ออกดอกเลยทุกคนดอกมันยังไม่มีเลยงั้นเราไปเอาต้นนั้นก็ได้ นี่นะทุกคนเราจะทำการหยิบมาหนึ่งอันใส่ไว้ตรงนี้ ต้องใส่เยอะๆเลยทุกคน เพื่อที่จะทำให้มันสวยนะ
อืม
นี่ <laughs> มันตกเลยอะ มีต้นไหนได้อีกมั้งนะ นี่ น่าจะเอาใบไม้ด้วย
เอาลองลองลองเราต้องมีสีสัน
อุ้ยใบไม้ขาด นี่ ตากล้องปิดภาพทุกคนก็เป็นที่เก็บมาได้จากนอกบ้านนะแล้วก็อันนี้จะเป็นเขาทำต่อแล้วก็จะ
ใช่ทำอีกอันนึงเพราะว่าจะได้ใส่สีได้ตามชอบนะ
ใช่ แล้วก็ต่อไปนะคนจะเป็นการ มาทำใส่แม่พิมพ์นะนี่ใส่แม่พิมพ์พวกนี้ แล้วก็จะมีแม่พิมพ์แล้วก็ถ้าใครอยากได้สีอะไรนะก็ใส่สีลงไปในนี้ได้เลยแต่ต้องใส่ส่วนผสมให้ครบก่อนเนาะ
ใช
เราก็ต้องใส่
่
B A เอ๊ะเราต้องใส่ A ไปก่อนแล้วค่อยใส่ B นะไม่งั้นมันจะส่วนผสมผิดพลาด แล้วก็ ไอตัวหนีบนะไม่ได้ให้มันหนีบหนวดนะ
ให้มันหนีบอะไร
เขาให้มันหนีบของนะแบบหนีบอันเนี้ยนะพวกดอกไม้
อ๋อ ใช่
ไอพวกเลงรากหรือเหลือเกินนะแล้วก็เอามาใส่ในแม่พิมพ์อย่างนี้นะนี่ ใส่ในแม่พิมพ์ไปแต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องแบบ ตัดก้านมันออกไปนะแต่เราค่อยตัดก้านเพราะว่าเราไปเก็บมันก่อนแล้วค่อยตัดข้างใน
คันตา
อุ้ย
ผมเข้าตา
<laughs> ทำอะไร
โอเค อ่ะแล้วเราก็เลือกแม่พิมพ์นะคะต่อไปบิวเลือกมาเป็นอะไร
ตอนแรกเนี่ยจะเอาอันนี้นะ อันนี้มาใส่เอามาใส่น้ำใช่ไหมไอ้น้ำที่เราผสมไปใช่ไหมแล้วก็เอามาแปะใส่เนี่ย
อื
เพราะว่ามันจะมีแบบมันจะเป็นสร้อยทุกคน
ม ใช่
ทำจริงนะทุกคนอย่าไปทำเลยลำบากหาซื้อดีกว่าทุกคน
อันนี้ทำเพราะว่าเป็นกิจกรรมครอบครัวนะคะนี่แล้วก็มีอันนี้ของเป็นเจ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 จะใส่เป็นแบบว่าเหมือนเป็นจี้ยาวอ่ะ ใช่แล้วก็ใส่ดอกไม้ข้างในนะคะ
อืม
โอเค
มาไปดีกว่าทุกคน
มาเริ่มทำกันเลย
มันมีเยอะอีกไหมเนี่ย
เงียบ
มีรูปแบบ
หยุดก่อนก็ได้โอ้ยอย่าเทโอ้ย
ไม่เดี๋ยวเก็บไอ้พวกที่เลย
พี่เกด พี่เกดเลือก
เอาเป็นพระจันทร์ละกัน อืม
โอเค ทำพระจันทร์เหรอ
ใช
มัน่มีเป็นจี้อีกนะพี่เกต
มันทำแบบพวกนี้ได้ด้วยนะเอาอันเล็กๆใช่ไหมแล้วก็มาใส่ในอันใหญ่อะให้มันนูนออก้มาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันต้องให้แห้งก่อน
โอ
พี่เกตก็จะมีแบบสามเหลี่ยมเป็นแบบถ้าอยากทำเป็นสควิดเกมนะก็แบบพี่เกตก็ ใส่ไว้ในเนี้ย <laughs> แล้วก็หาไอพี่เจอันเนี้ยเห็นอันนี้ไหมเนี่ยพี่เกตอันเนี้ยใส่เข้าไปในนี้ได้
อืม
เดี๋ยวแม่เคยทำปะ
ไม่เคย
บิวเคยทำมาครั้งเดียวเอง อันนี้เป็นครั้งที่สอง
เอาน้ำยาใส่แป้นพิมพ์ได้เลยเลือกสีเลย
อุ้ยพี่เกตอันเนี้ยก็จะเป็นอันที่แบบแห้งแล้วนะก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อืม อุ้ยสวยอ่ะ
<laughs>
ไป
ให้แห้งแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ แบบถ้าแบบเอาไว้เล็กๆใช่ไหมพี่เกตแบบเอาไป ประดับห้องอะไรอย่างเงี้ย
นี่
ไปประดับห้อง <laughs> แบบเขาเรียกว่าอะไรประดับ
โอ้
iPad โทรศัพท์คอมเป็นเคสอะไรอย่างงี้สร้อยคอ
ประดับเป็นเครื่องประดับ
จริงๆมันเป็นสร้อยคอได้ด้วยนะแต่ว่าไอ้สายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ เนี่ยบิวเคยทำแบบรูปทรงเนี้ย
มันต้องเจาะอันนี้ด้วยแม่มันต้องเจาะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตะขออ่ะ
อืม อ๋อ
ใช่ เนี่ย
ก็ลำบาก นิดนึง ก็เลยบอกทุกคนไงว่าให้ไปหาซื้อน่าจะดีกว่า
แต่เราไม่มีถุงมือใช้ได้ใช่ไหม
อ๋อพี่เกตต้องมี
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
เรากำลังประดิษฐ์อยู่นะคะทุกคน
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
อันนี้เละนะทุกคน อันนี้ทุกคนมองเป็นรูปอะไร เรามองเป็นรูปมังกร เย้
ไหนไหนถ้าดูในกล้องโคตรสวยอ่ะ
จริงปะ
ใช่อ่ะพี่เกดลองซูมไปดิ ต้องเอามาไกลๆอ่ะไกลๆไกลๆเจ๊ถือหน่อย
ไกลถืออะไรอ่ะ
ต้องเอามาใกล้ๆกล้องต้องสว่างสว่างถึงจะเห็นชัดสวยๆสวยไหมวะ สวย
สวย
แต่รู้ว่ามันไม่ค่อยเหมือนมังกรนะ
เออ ไม่เป็นไร
แรงเลย
โอ้ยลืมมัดผมเลยอ่ะ
เจบิง
ว่า
น้องเพิ่งคิดได้ว่ะ
คือ
อีอันเนี้ย
อีอันไหน
ต้องแห้งก่อนอันนี้เพื่อที่จะใส่ลงไปในนี้ได้
ใช่แล้ว
แต่กลัวว่ามัน
เรากำลังรอว่าให้มันแห้งอยู่นะทุกคน
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเราจะมาใส่เก็บไว้ในนี้ รู้ไหมทุกคนรอติดตาม กระถางอันเนี้ยจะเป็นที่ใส่ Burning Bud ชีวิตจริง จะใส่ไว้ในนี้
ทำไง Burning Brush ชีวิตจริง
มีจริงนะ เป็นพืชชนิดหนึ่งที่เป็นกระบองเพชรอะ ซึ่งหายากมาก
ทำไมมันม่วงอีอ่ะ อ๋อ
แซ่บอีหลี ของเจ๊ของน้องอยู่นู้นอะอยู่ตรงนั้นอะ
โอเค
เป็น water
โอเค
อันนี้คือเราต้องตั้งไว้ปะ
ทุกคน ทุกคนเดี๋ยวถ้าเจ๊ทำเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเล่น
ไม่เป็นไร
ไอเขาเรียกว่าเทนนิส
แบต
ใช่เล่นแบด
ตอนนี้เลยเหรอ ตอนเย็นดิ
ใช่ใช่
ตอนนี้เดี๋ยวเรียนก่อน
ตอนเย็นเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตกัน
มาดูกันนะคะ
โอเค
อยากไปเล่นเกมแล้วอ่ะ
ไม่ได้
งั้นตัดเลยนะ
ไปเลยค่ะ
เรามารีวิวนะ นี่ยังไม่แข็งตัวเลยอันนี้ก็ยังเป็นน้ำอยู่อันนี้ก็ยังเป็นน้ำอยู่เป็นน้ำอยู่ทุกอันเลยน่าจะรอพรุ่งนี้เลย นี่ อันนี้ก็ยังไม่แห้ง ยังไม่แห้ง อันนี้ก็ไม่แห้งแล้วน้ำเยอะมาก อันนี้ไม่แห้ง เนี่ยอีกไหมนะที่ยังไม่แห้ง ไม่แห้งอะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วลืมปิดคลิปก็ปิดคลิปตรงนั้นแหละบ๊ายบายนะทุกคนโชคดี เรซินสวยมากเสร็จ